ครับ สวัสดีครับ ราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์นะครับ วันนี้มีรถดีๆมานำเสนอนะครับผม เป็น Mazda 2 นะครับ ตัวดีเซลนะครับผม ตัวนี้ 1.5 ดีเซลครับผม ตัวนี้เป็นตัวท็อปเลยนะครับผม ตัวนี้ เป็นกุญแจ keyless นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะฮะ ตัวภายในนะครับผม เป็นแผงหนังเบาะหนังสีน้ำตาลนะฮะ พวงมาลัย multifunction นะครับ cruise control ตัวนี้จะเป็นตัวดีเซลตัวท็อปนะฮะ ดูสังเกตได้นะฮะ เบาะจะเป็นหนังนะครับกึ่ง Alcantara นะฮะ ตัวนี้นะฮะไมล์อยู่ 90,000 กว่าโลเท่านั้นนะฮะ เครื่องดีเซลนะครับผม นะครับ ตัวนี้มีหน้าจอนะครับผม แผงแดชบอร์ดตรงนี้หุ้มด้วยหนังนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันนะครับผม ด้านท้ายนะฮะ กว้างขวางมากนะครับ เบาะสามารถพับได้ 60-40 เลยนะครับผม นะครับ เดี๋ยวเรามาดูแผงห้องตัวห้องเครื่องกัน ตัวนี้เครื่องยนต์ดีเซลนะฮะ รถคันนี้นะฮะปี 2018 ออกห้างตัวนี้ 700,000 กว่าเกือบ 800,000 นะครับ ได้เป็นตัวท็อปนะฮะ ตัวนี้เป็นตัว 4 ประตูนะครับ ตัว Mazda 2 เรายังมีอีกหลายตัวนะฮะ ถ้าลูกค้าสนใจหรืออะไรเงี้ย ลองแวะเข้ามาชมนะครับสำหรับคันนี้นะฮะ ปี 2018 ราคา 487,000 บาทเท่านั้นครับผม